เอาละค่ะกลับเข้ามากันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ของ Motoring ของเรานะคะ วันนี้ในช่วงนี้ค่ะกับ Motoring Update นั่นเอง
Motoring
Motoring
accent นี่ ชัดเจนมาก ไม่เหมือนอีกคนนี่เขาออกแนว
ทำไมอ่ะ
มันนอกมันนอก
ยัง ไม่ไปว่าเขาอ่ะ เซลนี่
<laughs> Motoring
Motoring อาจจะแบบว่าชินปากไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ ขออภัยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะที่เรื่องราวของเราวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่า Mazda นะคะก็มีการจัดการฉลองนะคะสำหรับยอดในการผลิตของรถยนต์นะคะในภายใต้เทคโนโลยีของเขาที่บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวของ
ครับ
Mazda นั่นก็คือ สกายแอคทีฟ นั่นเองนะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นในชื่อนี้เนี่ยมาประมาณตั้งแต่ช่วงปี
ครับ
54 ละเพราะว่าเขาก็เริ่มใช้เทคโนโลยีนี้กันมาในการผลิตนะคะซึ่งรุ่นที่มีการนำมาฉลองในครั้งนี้นะคะมีทั้งหมดเนี่ย3รุ่นด้วยกันนะคะที่มีการผลิตรวมแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกว่าทะลุ
ครับ
1 ล้านคันไปแล้วล่ะเรียกได้ว่าคือทั่วโลกนะคะมียอดในการผลิตสูงถึง 1,040,000 คันนั่นเองซึ่งเขานับจากการเริ่มเปิดผลิตสายพานครั้งแรกในปี 54 นะคะเดือนพฤศจิกายนปี
ครับ
54 จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนั่นคือรุ่นของ Mazda CX-5 นะคะ Mazda 6 แล้วก็ Mazda 3 นั่นเอง
อืม
ทะลุ 1 ล้านคันเรียกได้ว่าคือพอตั้งแต่เปิดรายการผลิตปั๊บเนี่ยนะคะตะลุยเลยไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถือว่าเป็นการตอบรับนะคะจากผู้ที่มีการ
ครับ
ใช้รถยนต์นะคะจากมาตรฐานของ Mazda ด้วยในเรื่องของการใช้แบบ สกายแอคทีฟ นั่นเองซึ่งก็บอกว่าเป็นการมอบประสบการณ์การขับขี่ที่มันแตกต่าง
ครับ
รวมถึงความปลอดภัยนะคะแบบรอบทิศทางเพื่อให้ผู้ขับเนี่ยได้ทั้งสนุกสนานไปในการขับขี่พร้อมกับนะคะเหมือนกับเป็นความล้ำในเรื่องของนวัตกรรมด้วย
คือเดี๋ยวเกริ่นนิดนึงก่อนครับว่า สกายแอคทีฟ คืออะไรบางท่านก็อาจจะเข้าใจแล้วบางท่านก็อาจรู้แล้วนะครับแต่ย้ำอีกทีคือ สกายแอคทีฟ ก็เหมือนเป็นแนวคิด
ค่ะ
ของ Mazda นะครับในเรื่องของการผลิตรถที่ให้ได้ ประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
และก็คงเอกลักษณ์การขับขี่สนุกสนานเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ประกอบไปด้วยทุกอย่างทั้งคันนะครับตัวถังช่วงล่างเครื่องยนต์เกียร์ นะครับทุกอย่างเนี่ยจะออกแบบมาให้เพื่อ
รวมกันทั้งหมด ในคอนเซ็ปต์นี้
ให้รถประหยัดน้ำมันที่สุดอะแต่ยังไงก็ยังคงความขับขี่สนุกสนานสไตล์ซูมมาไว้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ อย่างบ้านเราเนี่ยมาแล้ว2รุ่นก็คือ CX-5 กับ Mazda
มาด้า3
3นะครับส่วน Mazda 6เนี่ยก็ล่ำๆว่าจะมานะแต่ก็ต้องมาดูทีว่าจะยังไงนะครับ
แต่โฉบเฉี่ยวมากจริงอ่ะคือรู้สึกว่า Mazda ที่ผ่านมาเนี่ยเอาเฉยๆนะแต่พอมาเจออย่างที่บอกว่าให้เขาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ที่เป็นสไตล์โคโดใช่ไหมพี่โก้อันเนี้ยมันรู้สึกว่าแบบมันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นมันดูแบบทันสมัยอ่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ มันมาหน้าแบบโคโดะหมดเลยนะครับโคโดะนี่ก็เป็นแนวทางการออกแบบนะครับเนี่ยอย่าง CX-5 ก็ดี
เนาะ เนี่ย
Mazda 3 ก็ดี Mazda 6 3 กับ
ค่ะ ค่ะ
6 นี่หน้าคล้ายๆกันเลยยิ่งคล้ายกันเลยนะครับหรือ2ใหม่
คล้ายกันมาก จริง ค่ะ
ที่กำลังจะมาถ้าตลาดโลกเนี่ย Mazda 2 ใหม่เนี่ยเปิดตัว น่าจะปลายปีเนี้ยนะฮะ
ก็ยังเป็นทรงสไตล์หน้านี่เหมือนกัน
ก็เป็นโคโดะไง
แต่แบบเหมือนกับย่อส่วนให้มันเล็กลงมาตามสไตล์มาด้า2
ใช่ ใช่
นะคะ
นะครับมาด้า2ใหม่เนี่ยก็เดี๋ยวก็มาพร้อมเทคโนโลยี Skyactiv เต็มรูปแบบ เหมือนกัน
แสดงว่าเขาไม่ได้จำกัดเฉพาะแค่บางรุ่นในการที่จะนำเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้
คือมันก็ค่อยๆมันต้องดูตาม life cycle
พยายามมาหยอดใส่ใช่ไหม
มันต้องดูตาม life cycle ไงว่าไอ้โมเดลนี้มันดันทำตลาดมาก่อนแล้ว อย่างถ้าว่ากันในบรรดา 3 รุ่นเนี่ย
ค่ะ
คือ 2
มีมา
ก็มีมาก่อนแล้วไงแล้วก็เลยยังไม่ได้ใส่
แล้ว
Skyactiv ไปให้มันแบบเต็มคันเท่าไหร่
ค่ะ อือฮึ
พอ model change ที่เปิดเผยโฉมคอนเซปต์ไปแล้วเนี่ยนะที่เราเห็นรูปคอนเซปต์ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอเป็น model change เนี่ยปลายปีนี้น่าจะเห็นก็ใส่เต็ม
ก็จับใส่มาเลย เต็มรูปแบบนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากที่จะเป็นแฟนใหม่ของ Mazda แล้วก็ไปลองดูได้ว่าคุณชอบในสายนี้ไหมแต่อย่างที่โบบอกไปอะว่า
ก็เห็นบนท้องถนนเยอะนะครับสำหรับ CX-5 นะ
เริ่มมีละ มีละ
ส่วน Mazda 3เนี่ยอาจจะเริ่มทยอยส่งมอบได้น้อยไปหน่อย แต่ยอดจองเขาก็มาเยอะนะ
ค่ะ
อย่าง Mazda 3 ใหม่เนี่ยนะครับ model change เนี่ยที่ว่าราคาเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
830,000 840,000เนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็ตอนนี้รู้สึกยอดจองจะ 3,000 กว่าคันแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าเริ่มทยอยส่งมอบ ฉะนั้นใครบอกโอ้ยยังไม่เห็นบนท้องถนนนี่ก็ต้องรอสักระยะหนึ่ง
สักพักหนึ่งอะเดี๋ยวคงได้เห็นมากขึ้นกว่านี้นะคะก็เรียกได้ว่าคือเป็นนิมิตที่ทำให้ผู้บริหารของ
ครับ
Mazda เองเนี่ยก็รู้สึกว่าคนเริ่มไว้วางใจเขามากขึ้นแล้วล่ะจากยอดผลิตในครั้งนี้ที่บอกว่ามากันแบบเต็มๆคือพอสูงกว่าล้านคันเนี่ยมันมองได้เหมือนกันนะว่าความนิยมของคนเนี่ยมันเริ่มมากขึ้น
ใช่ อืม
อาจจะเปลี่ยนใจจากรถในค่ายญี่ปุ่นอื่นๆต่างๆที่เคยขายดีมาก่อนเนี่ยมันเริ่มมีส่วนแบ่งของตลาดมาให้กับ
ใช่ครับ
Mazda บ้างแล้ว
ใช่ใช่แล้วเขาก็ทำรถออกมาได้ดีจริงๆ
นะคะ
แล้วก็เท่ากับการันตีว่าไอ้คำว่า Skyactiv ของเขาเนี่ยมันติดหูแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ทำให้คนคุ้นน่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะอย่างที่ออยเขาบอก
คือค่ายอื่นอ่ะก็มีไอ้คำพวกนี้เหมือนกัน
ใช่แต่เป็นคำคนละแบบ
คนละแบบ แต่ว่าแนวคิดเหมือนกันก็คือให้รถประหยัดน้ำมันขับสนุก
ใช
มันก็ใช้ชื่ออื่นของมันไป
่
แต่มาสด้าเขาก็ใช้คำว่า Skyactiv เนี่ย
เพราะเมื่อก่อนเราติดปาด้าที่คำว่าซูมซูม เราจะจำได้คุ้นหูก็คือซูมซูมแต่เราไม่รู้ว่าซูมอะไร
สุ่มๆมันเป็นแบบแบรนด์แคมเปญใหญ่เลย
ใช
ภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยแบบบึ้นๆอะไรเงี้ยเด็กเล่นรถบรึ้นบรึ้น
่ คล้ายๆอย่างนั้นเหมือนอย่างนั้นน่ะ เลยเป็นคำติดปากไปซะคราวนี้ก็ลองเปลี่ยนอีกคำหนึ่งมาเป็นคำคำนี้แทนนะคะมาอีกที่หนึ่งเรื่องนะคะก็เป็นเรื่องของ
ครับ
Mercedes-Benz ค่ะที่บอกว่ามีการจัดแคมเปญนะคะคุณผู้ชมสำหรับเป็นการฉลองครบรอบ 10 ปีของกิจกรรม Service Excellence Award ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่เขาได้รับมา
อืม
จากการที่มีบริการด้านหลังการขายเนี่ยเป็นเลิศดีเยี่ยม
อ่า
นะคะพอครบ 10 ปีทางผู้บริหารของ Mercedes-Benz ก็เลยมีการจัดแคมเปญนี้ขึ้นมาสำหรับแคมเปญ Be a Winner ค่ะเพื่อร่วมในการฉลองนะคะสำหรับลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจ ในการใช้บริการของศูนย์บริการจากทาง Mercedes-Benz แล้วก็มีการมาใช้บริการหลังการขายด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นแคมเปญตอบแทนลูกค้าเลย ว่าถ้าเกิดคุณซื้อเบนซ์จากเราไปแล้วเนี่ยนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมแคมเปญนี้เพียงแค่คุณกลับเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการอย่างเป็นทางการ
ครับ
แล้วมียอดค่าใช้ในการเข้ารับบริการทุกๆ 15,000 บาท
อืม
นะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของอะไหล่ก็แล้วแต่นะคะ การประดับยนต์ ค่าแรงทุกอย่าง คุณจะมีสิทธิ์ในการร่วมชิงรุ้นรางวัลนะคะ รถยนต์ Mercedes-Benz รุ่น A180 Urban 1 คัน
อ่าโอคาละ2 ล้านเนี่ยนะครับ2 ล้าน
คุ้มไหมไปเสียค่าบริการเนี่ย
คือยังไงก็ต้องไปเช็คอยู่แล้วไงยังไงก็ต้องไปเช็คอยู่แล้วไงใช่ไหมแต่ถ้าไปเช็คช่วงนี้ได้ลุ้น
15,000 ขึ้นไป ใช่ ได้ร่วมแคมเปญนี้แต่ว่าเขาก็เน้นนะคะว่าก็คุณต้องไปที่ศูนย์บริการของทาง Mercedes-Benz
ใช่ไหม คือเอาจริงไหมคือเขาก็หา คือจริงๆเป็นแคมเปญบริการหลังการขายที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีของเบนซ์เขาแล้วล่ะแต่ว่าจริงๆหลักๆก็คือ ต้องการให้สร้างรายได้เรื่องบริการหลังการขายให้ dealer อ่ะให้คนเอารถมาเข้าโชว์รูมอ่ะ
ใช่ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า
เออ
เดี๋ยวนี้คนจะไม่ค่อยเอารถเนี่ยมาเช็คระยะที่ศูนย์ละ
ครับ
คนจะคิดว่าเช็คข้างนอกก็ได้
ครับ
หรือว่าไปเช็คที่ไหนที่คุณใกล้บ้านก็ได้
ใช่
มันเลยทำให้เขาเรียกว่าเป็นการย่อของการรับบริการตรงนี้เริ่มหายไป
อ่า
เพราะนั้นจะทำยังไงให้คนกลับเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์เบนซ์ได้ใหม่เนี่ยก็ต้องมีอะไรมาล่อใจกันหน่อยแหละใช่ไหมคะซึ่งรอบนี้เนี่ยนะคะของทาง
ใช่ ครับ
Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยเขาก็เลยใจปั้มจัดใหญ่เลยแล้วกันว่าให้คุณนะคะได้มีสิทธิ์ร่วมในการรุ้นชิงรางวัลกับ
อืม
Benz A180 Urban 1 คันซึ่งเขาบอกนะคะว่า
อืม ครับ
จะมีการลุ้นนะคะ Benz 1 คัน หรือว่าจะลุ้นรางวัลในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแท้ของ Mercedes-Benz นะคะฟรีจำนวน 500 รางวัล
อ๋อคือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็น A180
คือ Benz 1 คันใช่
ตัวนี้ก็น่าจะเฉียดเฉียด2 ล้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ได้เบนซ์ A-Class
ถ้าไม่ได้เบนซ์เนี่ยนะ อีก 500 รางวัล คุณได้ลุ้นในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแท้ฟรีนะคะ
อ๋อ เออ
ทั้งหมดเนี่ยมูลค่าเนี่ยรวมกว่า 4 ล้านบาทในการจัดแคมเปญในครั้งนี้
อืม ครับ
นะคะ เรียกได้ว่าคือเขาจะมี รุ่นหรือว่าเงื่อนไขในการที่จะรับถ่ายน้ำมันเครื่องแท้ฟรีนะใน 500 รางวัลนี้นะคะ ก็สำหรับรุ่น A Class นะคะ C Class CL Class แล้วก็ CLK แล้วก็ CLS Class ด้วยแต่ละรุ่นเขาก็จะมีรหัสบอกว่าตัวถังรุ่นไหนอะไรยังไง
ครับ ตัวถังปีไหนโฉมไหนครับ
นะคะเผื่อว่าคุณใช้อยู่คุณลองดูแล้วกัน
ครับ
อาจจะมีโอกาสได้เบนซ์180 Urban ฟรีๆก็ได้
อืม
นะคะอ่ะ
แต่ต้องโดน15,000ก่อนนะ
ต้องเสีย 15,000 ก่อน คือสตาร์ทที่ 15,000 ก่อนนะ
เออ
ต่ำกว่านั้นหมดสิทธิ์ลุ้นงั้นก็ไปหาอะไรตรวจให้มันครบซะจะทำอะไรได้บ้างอะ
ครับ โอ้ถึงอยู่แล้วล่ะเออใช่
ถึงนะ สตาร์ทเลยนะ 15,000 เลย
ใช่
งั้นเอางี้ละกันไปหาเขาแล้วบอกว่าขอเลือกแคมเปญที่ชุดแรกเนี่ย 15,000 ก่อนเลย
เออ
เพื่อจะได้ลุ้น A180
แล้วเอาแค่นี้ไม่ต้องเพิ่มแล้ว
เอาแค่นี้ไม่เพิ่มแล้วแค่นี้พอ ได้ลุ้นสิทธิ์1สิทธิ์แล้วนี่
<laughs> ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะก็นำมาฝากกันนะคะสำหรับ2ข่าวนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมเราก็ยังมี Test Drive ที่บอกว่า
รถสปอร์ต สองที่นั่ง เออ
ทรงเก๋ๆ
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อค่ะ